ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและชาวไทยใหญ่ทุกท่านสวัสดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวอย่างร้อนนะครับวันที่ 29 เดือนมิถุนายนปี 2022 นะครับ เมื่อเช้านี้มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับทหารมินอ่องหล่ายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีนะครับในช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆของวันนี้ทหาร KNU หรือ KNDO นะครับร่วมกับทหาร KNLA กับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF 4 กลุ่ม ร่วมมือกันนะครับขับไล่ทหารมินอ่องหล่ายให้ออกไปจากพื้นที่นะครับมีการโจมตีตั้งแต่วันที่ 26 ที่ผ่านมานะครับทำให้ทหารมินอ่องหล่ายเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแต่ทหาร KNDO ก็ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับก็มีการเสียชีวิตทั้งสองฝ่ายเนื่องจากมีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทหาร KNDO กับทหาร KNLA นะครับกับกลุ่ม PDF เข้าโจมตีหรือเข้ายึดฐานทหารมินอ่องหล่ายนะครับตอนนี้ก็ยึดได้อยู่ประมาณตอนนี้ยึดได้ประมาณ3ฐานนะครับก็มีอยู่ฐานวาลีหรือฐานเมซูท่านะครับถ้าเกิดพูดชื่อฐานพี่ก็ต้องกลับขออภัยพี่น้องทุกคนด้วยนะครับชื่อฐานก็อาจจะพูดยากนิดนึงนะครับทหาร KNDO เข้ายึดฐานได้อยู่3ฐานด้วยกันนะครับตอนนี้กำลังปฏิบัติการเพื่อขับไล่ทหารมินอ่องหล่ายให้ออกไปจากพื้นที่นะครับ ทหาร KNU กองพลที่ 6 นะครับประกาศเตือนทหารมินอ่องหล่ายตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับให้ย้ายออกไปจากพื้นที่แต่ทหารมินอ่องหล่ายยังเงียบอยู่นะครับแต่เมื่อวันที่26ที่ผ่านมาก็เข้าโจมตีอย่างหนักนะครับทหารมินอ่องหล่ายทิ้งฐานหรือทิ้งอาหารการกินหรือทิ้งอาวุธไว้ในฐานจำนวนมากนะครับทหาร KNDO หรือทหาร KNLA นะครับกับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF เข้าไปในฐานนะครับแต่ทหารมินอ่องหล่ายวางกับหลักไว้จำนวนมากนะครับวางทุ่นระเบิดไว้ตามบริเวณตามฐานต่างๆนะครับทหารมินอ่องหล่ายก็หลบหนีออกไปจากฐานนะครับก็จับกลุ่มทหารมินอ่องหล่ายไม่ต่ำกว่า 20 นายนะครับที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆก็มีการปะทะกันอย่างดุเดือดนะครับทหารมินอ่องหล่ายสู้ไม่ได้นะครับต้องใช้เครื่องบินเข้าโจมตี 2-3 วันที่ผ่านมาทหารมินอ่องหล่ายก็ยังใช้เครื่องบินโจมตีอยู่ทุกวันนะครับแต่เมื่อเช้านี้ใช้เครื่องบินขับไล่นะครับเข้ามาโจมตีทำให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงต้องวิ่งหนีกันเกิดขึ้นนะครับมีทั้งเด็กเล็กแดงหรือคนเฒ่าคนแก่นะครับตอนนี้มานั่งรออยู่ตามแม่น้ำเมยนะครับพร้อมที่จะอพยพหนีเข้ามาอย่างฝั่งไทยทันทีนะครับถ้าทหารมินอ่องหล่ายยังไม่หยุดใช้เครื่องบินโจมตีนะครับแต่เมื่อเช้านี้ทหารมินอ่องหล่ายยิงจรดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนหรือในพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ต่ำกว่า 30 นัดด้วยกัน พี่น้องชาวบ้านหรือเด็กเล็กแรงก็ร้องไห้กันเกิดขึ้นนะครับในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงทางใต้ของเมืองเมียวดีนะครับ ใกล้ๆกับจังหวัดตากนี่เองนะครับถ้าอยู่ฝั่งไทยก็ได้ยินเสียงเครื่องบินทหารมินองลายโจมตีพี่น้องชาวกะเหรี่ยงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ
หลายลูกก็เหรอ อันนี้ยิงรอบล่าสุดเลย
เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะยาหรือใกล้ๆกับเมืองนิมอโซนะครับมีกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF ร่วมกับทหาร KNDF นะครับ P03 เข้าโจมตีฐานทหารมินองลายนะครับที่มาตั้งฐานอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับแล้วทหารมินองลายที่อยู่ในฐานประมาณ50กว่านายนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดนะครับแต่ยังไม่ทราบว่ามีฝ่ายไหนได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากมีการปะทะกันเกิดขึ้นในช่วงเวลา 8 โมงกว่าๆนะครับหลังจากนั้นทหารมินองลายต้องใช้เครื่องบินขับไล่เข้าไปถล่มช่วยนะครับทำให้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเกิดขึ้นอยู่2นายนะครับทหารมินองลายอาจจะใช้เครื่องบินที่เข้ามาโจมตีในพื้นที่ใกล้ๆกับเมืองเมียวดีนะครับแล้วบินผ่านไปยังรัฐกยาหรือเมืองดีมอโซนะครับแล้วใช้ลูกจรวดนะครับโจมตีประมาณ2นัดนะครับโดนใส่กลุ่มปกป้องประชาชนเสียชีวิตไป2นายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF กับทหาร KNDF ไม่มีปืนยิงเครื่องบินนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกำลังผลิตอาวุธที่จะยิงเครื่องบินตกนะครับตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่ม PDF มีหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับตอนนี้มาศึกษากันเพื่อจะทำลูกจรวดยิงเครื่องบินทหารมินองลายนะครับที่ชอบมายิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่รัฐกยานะครับทหารมินองลายก็ยังเข้าไปโจมตีนะครับตอนนี้กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับ NUG กำลังช่วยเหลือนะครับให้เงินกับกลุ่มปกป้องประชาชนจำนวนมากนะครับเพื่อไปซื้ออาวุธปืนยิงเครื่องบินทหารมินองลายตกนะครับตอนนี้ NUG ได้บริจาคเงินให้กับกลุ่ม PDF ไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะครับที่อยู่ในพื้นที่แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่า NUG บริจาคให้กลุ่ม PDF เท่าไหร่นะครับแต่ได้ยินข่าวภายในว่าไม่ต่ำกว่า30 ล้านนะครับแล้วให้ไปซื้ออาวุธปืนเพื่อมาป้องกันพี่น้องประชาชนนะครับที่ทหารมินองลายจะเข้าไปทำร้ายหรือจับกลุ่มพี่น้องประชาชนนะครับ เราไปต่อกันในพื้นที่กองสกายนะครับใกล้ๆกับเมืองมะกวยดิมิชันนะครับมีสถานีตำรวจอยู่แห่งหนึ่งนะครับแต่เมื่อวานนี้กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF ไปวางทุ่นระเบิดนะครับทำให้ไฟไหม้เกิดขึ้นนะครับแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเนื่องจากในพื้นที่ตำรวจมีไม่เยอะนะครับแต่ก็มีตำรวจยิงนะครับที่เป็นลูกน้องมีนองลายเข้ามาประจำการอยู่ในพื้นที่นะครับเมื่อวานนี้ขอเข้ามาร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่ม PDF นะครับก็เป็นตำรวจยิงหน้าตาจะดีนะครับเข้ามาร่วมกับกลุ่มปกป้องประชาชนเขาก็บอกว่าทหารมินองลายเข้าไปทำร้ายญาติพี่น้องของเขานะครับที่อยู่ในพื้นที่กองสกายก็มีอยู่หลายพื้นที่ด้วยกันครับเขาก็เป็นตำรวจให้กับมินองลายแต่มินองลายเข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนหรือพ่อแม่หรือพี่ชายของเขานะครับทำให้เสียชีวิตเกิดขึ้น แต่เขาก็ไม่พอใจนะครับขอมาอยู่กับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม PDF นะครับมีเพื่อนอยู่ในกลุ่ม PDF ด้วยนะครับเป็นเด็กหญิงด้วยกันนะครับอายุประมาณ20หรือ21ปีนะครับ ตำรวจหญิงคนนี้ขอเข้ามาร่วมกับกลุ่ม PDF นะครับมีเพื่อนอยู่ในพื้นที่นี้นะครับเป็นกองร้อยที่04นะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนก็เป็นผู้หญิงนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็โทรหากันนะครับเขาก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งนะครับแต่ตอนนี้ขอเข้ามาร่วมกับกลุ่ม PDF ที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็เป็นตำรวจหญิงนะครับแต่หน้าตาอย่างสวยนะครับขอเข้ามาร่วมกับกลุ่ม PDF ตอนนี้ตำรวจทั้งชายทั้งหญิงนะครับจะขอเข้ามาร่วมกับกลุ่ม PDF จำนวนมากนะครับทนพฤติกรรมกับทหารมินองไลน์ที่เข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนไม่ได้นะครับตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆก็เริ่มจะเสียสละให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กองสกายนะครับยังไงก็ค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับไม่สงค่ะ